บอกนี่ไม่น่าจะมี
เป็นแต่เป็นแต่มีอยู่เด้
มันเป็นหวกอันนี้มันว่าเป็นหวกกบ
หวกแนวกินบ่ได้บ่
เป็นหวก หางไล่ๆไหม มันมีหลายอยู่ด้วยแต่ว่ามันตกไปไง ไว้แล้วก็ มาดูนี่
มีโตบ่
นี่ก็มีนะ
บ่มี แสดงว่าบวกนั้นโอเค
เฮ้ย แม่งอะไร
แม่หนังง่ำบ่มีเลย ป่าบ่เห็นโดนแล้วแม่งหนังง่ำ
มันเป็นหวกอันนี้ มันบ่เป็นหวกกบ
โอ้ยน่ะได้แมงอีดแมงอีดขอเบิ่งแมงอีดแน่บ่เห็นโดนหรอ
อันนี้แม่งอีหยังนี่แม่งละง่ำมันบ่
เออนี่แหละแมงนางง่ำอ่ะ
นี่แม่งละง่ำนี่แม่งอีก
อันนั้นแมงอีดระวังกัดมือเด้อกินได้เด้อแมงอีด
ไปผูก
เออ
สมมติให้กัน
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าท่านจับเด้อ เนี่ยบ่เห็นโดนหรอแมงอีด
นี่มันเป็นหัวเขียด
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเนี่ยแมงอีดเนี่ยหมกหมกใส่หวกซะแล้วโอ้ยแซ่บคัก ได้โตเดียวพี่น้องก็ยังดีเนี่ยโอ้บ่ได้เห็นโดนหรอแมงอีด
เป็นล่าต่อ
อืม นี่แหละเขาจะเอิ้นแมงอีด ตะจีละให้หลายได้เจมวันหามึงเอาแม่นางงามบ่
เอาอยู่
เออแม่นางงามก็แซ่บเด้
บอกนี่นะมีบ่
ลองเบิ่งบวกจังซั่นล่ะมันเคยมี สอนเด้อพี่น้องมาสอนน้ำกันพี่น้อง นี่ล่ะอาหารอีสานบ้านเฮาแนวแซ่บ
มีบ่มี
เออบ่น่าเชื่อว่าสิเห็นแมงอีด
ต้องลองบวกใหญ่นะ
น้ำมันสิละมันมี ป้าว่ามีอยู่ได้บวกนี่ สอนเด้อพี่น้องสอนสอน มันหันได้หอดแมงอีดแมงหนางาม อยู่บ้านหมู่ข่อยเอิ้นแมงอีดกับแมงหนางามอยู่บ้านหมู่เจ้าเอิ้นแมงหยังกับบ่ฮู้เด้อ มันเอิ้นบ่คือกันโอ้โห โถโถโถบาทนี่ได้หลายอยู่ได้อพี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อ
ทั้งแม่งแต่แม่งอัน
แม่งเงิน
ทั้งแม่งทั้งหัว
เออแม่นอยู่ป้าหาแมงหนางาม แมงอีดก็มีได้นั่นตัวหนึ่งแม่นบ่
หัวกบ
แมงอีดแซ่บเด้
นี่หัวกบเลยได้หลายอยู่นี่
อืม เที่ยวนี้ได้หัวกบได้หลายเด้อพี่น้องเที่ยวนี้ เที่ยวนี้ได้หลายโตอยู่พี่น้อง หลายเติบอยู่เด้อนี่
มีแมงอันนี้
นั่นแหละแมงอีด แมงอีดตัวน้อยวันหันตัวใหญ่ แม่นางงำ
แมงเออแมงละง่ำ
เนี่ยแหละแม่นางงำแต่ว่ากับบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นหยังเด้อแต่ว่าอยู่บ้านหมู่ข่อยเอิ้นแม่นางงำ โอ้บาทนี่ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง
หัวกบล้วน
อืมหมอกกบ
ตะกบเลย อันนี้มันเป็นหัวหัวกบหน่อย
อย่าเก็บใส่เราเดี๋ยวสิไปสอนต่อเด้อพี่น้องบ้านเนี่ย นั่นแหละสอนน้ำห้องไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ได้หลายบ่หำ
ตำเมื่อกี้แหละ
โอ้
หัวกบ
สอนกลับขึ้นก็ได้หลายปานนั้นบ่
หัวกบตัวใหญ่
มีแต่หัวกบเด้อเที่ยวนี้โอ้มาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวใหญ่
คัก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  อู้เจียมป้าว่าห้องพุ่นน่ะคือสิ นี่
ให้ให้เธอ
บวกนี่ใหญ่เด้อพี่น้อง แล้วเบิ่งว่าสิได้หลายบ่ เพิ่นบ่เอิ้นบวกเนาะเพิ่นเอิ้นห้องน้ำเนาะ ห้องนี่ใหญ่เติบแล้วน่าสิได้หลาย ตัวใหญ่บ่ลูก
มีปลา
ฮะ ตำตึก
ปลาปลา
ฮะปลายัง
ไม่รู้เดี๋ยวสอนเอา
ตำตึกได้บ่ ปลายังลูก
ปลาช่อน
ปลาช่อนด้วยเอามันสิบ่เต้นดอกคู่เฮาติ ฮะ
นี่
โอ้คือตัวงามแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งป่าเบิ่งก่อน
ล่ะ
โอ้มันสิเต้นเด้อลูกเอาไปทางพุ่นก่อนไปทางพุ่นก่อน
เดี๋ยวมันบ่มีหมกไปดอกมันออกมาละ
ฮะโอ้ปลาคอพ่อได้ปนอยู่เด้อนี่ตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละบ้านเฮาพ่อได้ปนได้แจ่ว เอาอัน เออ
ใส่ไปก่อน
นี่ล่ะ
เอามันซุปอันผักบุ้งไว้
เออเขาเจ้าว่าพ่อได้ปนน่ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้อีกตัวหนึ่งพ้นอิ่มเลย
โอ้นี่ก็ปนได้อยู่เด้ <laughs> ตามตึกเลยบ่
มีอีกวะเนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหม
บวกใหญ่เลยได้ปลาคอห้องใหญ่เขาเอิ่นห้องใหญ่
มันอาจจะมากินห่วงมันละ
ฮะ
ปลาคอตัวนี้มันอาจจะกินห่วงมันละ
ว่าเจ ลองเบิ่งให้เท่ได้จักหน่อย ปลาคอตัวงามงาม ก็ได้อีกจักโตสองโตพ่อได้แกงเลยเด้อนะ ได้หลายว่าเจม
บ่มีฮวกตัวเดียว
โอ้
มันปลา ปลามันกินหมดแล้ว
โอ้บาทนี่ได้หลายคักพี่น้อง
แต่ฮวกกบ
มีแต่หัวกบล้วนๆเลยโอ้โอ้ได้หลายคัก เป็นตาสะอ่อน
เก็บ
อืม มีแต่เตยไง โตพ่อกินเลยเนี่ย อยู่นี่ว่ามีแมงลีลีข้าวสารเนาะอยู่หันมี ป่าเห็นแมงหนางามเตอหนึ่งนี่แม่นว่า โอ้ปูน้อยตาลาย
ปูน้อย
นึกว่าแมงหนางามกำลังจะเอามือจับ อืม โอเคเลย